สวัสดีนะครับ ชาวเว็บบ้านหรรษา .com นะครับ วันนี้จะมา แนะนำนะครับการทดสอบใช้งานโปรแกรมนะครับ GSD2 นะครับ ใช้สำหรับสแกน Ford Mazda แล้วก็ Chev นะครับตระกูล นี้นะครับ เป็นโปรแกรมศูนย์บริการนะครับ ตัวนี้ การติดตั้งก็ มีหลายขั้นตอนนะครับ เอาไว้แอดมินจะทำ วิธี ลงให้ทีนะครับ เป็นอธิบายให้ละเอียดนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกนะครับ ให้คลิกที่ตัวตั้งค่าภาษานะครับ มีสมาชิกถามมาหลังบ้านนะครับ ก็ ดูและทำตามได้เลยนะครับ เปิดโปรแกรมมาหน้าแรกคลิกที่ภาษานะครับ ก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาให้เราเปลี่ยนภาษานะครับ เราก็เลือกไปนะครับ เราก็เลือกภาษาไทยนะครับ แล้วก็ไปที่ การวินิจฉัยนะครับ คลิกที่แท็บใหญ่เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราคลิกไปแล้วก็จะ เด้งหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เราตั้งค่าหัว interface นะครับ สังเกตดูนะครับ หัว interface ที่เป็นสีเขียวๆนะครับ เขาจะ support กับโปรแกรม 100% นะครับทำให้เราใช้ทุกฟังก์ชันได้นะครับ ส่วนสีเหลืองๆนะครับ ใช้งานได้บ้าง ไม่ได้บ้างก็ต้องทดสอบกันนะครับ และอาจจะใช้งานได้ไม่เต็มฟังก์ชันนะครับ ที่แอดมินทดสอบนะครับ เป็น หัว testing นะครับ ตัวแรกนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราไม่สามารถเชื่อมต่อกับ ตัวรถได้นะครับ แต่ตอนนี้ที่ทดสอบใช้ได้ก็คือมี SM2 นะครับ Scanmatik นะครับ ตัวนี้นะครับ สมาชิกท่านใดมี Scanmatik ก็ โหลดไปติดตั้งแล้วก็ลองทดสอบใช้งานดูได้นะครับ คลิกที่ SM2 นะครับ ตัวนี้ก็การใช้งาน ก็ลองเล่นเอานะครับ เพราะแอดมินก็เพิ่งได้มาทดสอบเป็นครั้งแรกๆนะครับ จะ งงๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เมนูแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เรายังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ต้องอาศัยการทดสอบนะครับ เมื่อ สังเกตดูจะเป็นแท็บสีเขียวนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อแบบ auto นะครับ เข้าที่ตัวรถได้นะครับ อันนี้เป็นเชฟ แคปติว่านะครับ เราก็ กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กด ตามโปรแกรมไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกเมนูต่างๆนะครับ มีเมนูหลายอย่างมากนะครับ ให้เราเข้าไปดูที่โมดูลต่างๆนะครับ เราก็กด เลือกดูรถดูรุ่นนะครับ ถ้าตรงแล้วเราก็ กด ต่อไปเลยนะครับ ส่วนที่เหลือการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะก็แอดมินจะเข้าให้ดูคร่าวๆนะครับ แอดมินก็ไม่ได้ถนัดโปรแกรมตัวนี้ครับเพิ่งใช้งานเป็นครั้งแรกๆนะครับ เราก็จะมาทดสอบไปด้วยกันนะครับ ให้เห็นว่า ตัว หัว interface นะครับ schematic เราใช้กับตัวนี้ได้นะครับ ย้ำนะครับเทคนิคนะครับ ตัวนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ของสมาชิกท่านใดใช้ได้ก็ คอมเมนต์ทำคลิปวิดีโอแนะนำมาได้นะว่าต้องตั้งค่ายังไงนะครับ หรือว่าใช้แบบไหนนะครับ ลองดูนะครับช่วยกันนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ หรือมีเมนูที่แนะนำนะครับ ก็ ส่งมาได้นะครับ ส่งให้แอดมินหลังบ้านก็ได้ครับ หรือว่าจะโพสต์หน้าเพจก็ได้นะครับ เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับ การใช้งานโปรแกรม GSD2 นะครับ เองก็จะคลิกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ไปแบบมึนๆงงๆกันนะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้ดูนะครับ เราก็ คลิกเล่นไปตามเมนูต่างๆนะครับ ก็ทำการอ่านครบลบโค้ดไปได้แล้วไปบ้างแล้วนะครับ ตอนในช่วงแรกๆครับ แต่ที่เหลือที่ลบไม่ออกก็จะเป็น ตัวที่เป็นปัญหาครับ จะต้องทำการแก้ไขนะครับ เป็นโปรแกรมที่มีแจกจ่ายในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ เอามาจากเมืองนอกนะครับ เป็นเขาแจกจ่ายอยู่แล้วนะครับ เราก็มาทดลองทดสอบนะครับ ใช้งาน เพื่อเป็น ทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ให้ช่างนะครับที่ ต้องการเริ่มต้นนะครับ ต้องการมีเครื่อง โปรแกรมสแกน ในรถรุ่นต่างๆนะครับ อาจจะ ไม่ได้เต็ม 100% นะครับ แต่ก็ ให้พอใช้ได้บ้างครับ เป็นแนวทางให้เรานะครับ เมื่อเรามี กำลังอะไรเราก็ซื้อ สนับสนุนโปรแกรมแท้นะครับ license แท้นะครับ เราจะได้ใช้งานได้อย่างเต็มฟังก์ชันเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็ดูไปนะครับ ตอนนี้แอดมินลงไว้นานแล้วครับ เพิ่งมามีโอกาสได้ทดสอบนะครับ ลงไว้เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ทำคลิปวิดีโอการติดตั้งไว้คร่าวๆนะครับ แต่ไม่มีโอกาสทดสอบก็เลยไม่ได้เอามา โปรโมทให้สมาชิกได้ดูสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้มีโอกาส รถเข้ามาแล้วก็มีหัว interface SM2 ตัวใหม่นะครับเอามาทดสอบ ก็ใช้ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นโปรแกรมอีกตัวหนึ่งครับที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ที่ เราลงไว้ตอนแรกแล้วนะตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปเลือกใช้ได้ เป็น GS D2 เหมือนกันนะครับ การใช้งานก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ คลิกที่เมนูรูปรถยนต์ด้านบนนะครับ แล้วก็มาแท็บที่ซ้ายมือนะครับ เสร็จแล้วเลือก GM นะครับ GSD2 นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วกด Run นะครับ กด Run โปรแกรมนะครับ เราก็จะได้ โปรแกรมขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ให้เรา เลือกและตั้งค่าต่างๆ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นโปรแกรมให้เราทดสอบนะครับ ทดลองใช้นะครับ อย่างน้อยๆก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ อ่านโค้ด ลบโค้ด แล้วก็ ดูค่าต่างๆได้ อาจ จะ learning ได้หรือไม่ได้ก็ สมาชิกทดสอบแล้วก็ มาแนะนำนะครับ มาแนะนำกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สมาชิก VIP นะครับ โหลดไปได้นะครับ ติดตั้งได้นะครับ มีวิดีโอแนะนำนะครับ การติดตั้งก็จะซับซ้อนหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ การใช้งานโปรแกรมนะครับ โปรแกรมมีรายละเอียด ค่อนข้างมากนะครับ เมนูต่างๆเยอะนะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนะครับในการใช้งานนะครับ ความเข้าใจนะครับ แอดก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้แอดมินได้ทำคลิปวิดีโอ คลิปดีๆนะครับ เอามา ให้เราได้ดูกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม